ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบชีสเค้กนะครับ คุณจะหลงรักขนมปังชีสเค้กส้มของพลครับ แค่มีเครื่องทำแซนด์วิชก็สามารถทำได้แล้วครับ ก่อนอื่นนะครับตีครีมชีสนะครับ 250 กรัม พอนุ่มขึ้นก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองครับ ตีครีมชีสนะครับ แล้วก็ไข่ แล้วก็ทุกอย่างให้เข้ากันครับผมเพิ่มความหอมนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าวันนี้บอกไว้แล้วว่าจะทำขนมปังชีสเค้กส้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่เจ้ากลิ่นส้ม ลงในตัวครีมชีสของเราด้วยแล้วกันนะครับพลใช้กลิ่นส้มที่ต้องเรียกว่าสกัดมาจากธรรมชาตินะครับ เพียงใช้แค่นิดเดียวเนี่ยฮะก็หอมกลิ่นส้มไปทั่วแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไส้ครีมชีสของเราก็มีลักษณะนี้นะครับ วันนี้บอกแล้วว่าเราจะทำขนมปังชีสเค้กส้มแหมของหวานนะครับ เลือกใช้ขนมปังดีๆ ก็จะมีคุณค่าไปด้วยนะครับ ขนมปังที่พลใช้เนี่ยต้องบอกว่าทำจากแป้งสาลีที่ไม่ขัดขาวล้วนๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกจมูกข้าวแล้วก็เยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ เวลาที่เราทานขนมปังประเภทนี้นะครับ จึงเปรียบเสมือนได้กับการทานข้าวซ้อมมือ หรือว่าข้าวกล้องที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ก่อนอื่น เดี๋ยวเราก็จะมาทาเนยบางๆที่ตัวขนมปังนะครับเนยของเราเนี่ยเวลาที่ทาเนี่ยนะครับควรจะเป็นเนยนุ่มนะครับ เนยยังเย็นอยู่เนี่ยนะฮะจะทำให้เราทายากนะครับ แล้วก็เราก็จะไปกดตัวเนื้อขนมปังซะเยอะ ขนมปังของเราก็จะแบนแต่เลยนะฮะ หลังจากที่ทาเนยเสร็จนะครับ ผมจะใส่แยมส้มบางๆนะครับลงไป เวลาที่จะใส่แยมส้มเนี่ยนะครับ ผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ คือด้านที่ไม่มีเนยนะฮะ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ บางๆก็พอ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่เจ้าตัวครีมชีสเนี่ยนะครับ ที่เราผสมไว้กับไข่ลงไปตรงกลางครับ พอแล้วครับ แค่นี้ก็เยอะแล้ว เอาด้านที่มีแยมกับด้านที่มีแยมเนี่ยนะครับ ประกบกันลงไปลักษณะนี้ครับ ก็คือสรุปแล้วง่ายๆครับ ก็คือเราให้ด้านที่เป็นเจ้าเนยเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ เครื่องทำแซนด์วิชของเราก่อนที่จะใช้ต้องอุ่นให้ร้อนดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องทาเนยที่เครื่องแล้ว เพราะว่าเนยจะอยู่ด้านนอกของขนมปังใช่ไหมครับ วางลงไปเลยครับ หลังจากนั้นไม่มีอะไรแล้วครับ คนให้ เครื่องใช้ในบ้านของเราเนี่ยแหละครับ เป็นคนทำงานครับอ่ะพอไฟเขาดับแล้วนะฮะ แปลว่าของของเขาเนี่ยสีสวยดีแล้วนะครับ นี่ครับพลเอาออกมาพักก่อนนะฮะ พยายามวางตรงที่เขามีตะแกรงที่สามารถระบายความร้อนได้นะครับ อันนี้สูตรที่พลทำนี่ทำได้หลายคู่เลยนะครับเราอาจจะวางแยมไว้หลายๆรสให้เด็กสามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบก็ได้นะครับบางคนอาจจะอยากใส่บลูเบอร์รี่เชอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรก็ได้หมดเลยนะครับแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นครึ่งแล้วตกแต่งให้สวยงามแล้วกันครับ เราก็มาหั่นครึ่งได้นะครับ อย่ากดเขาแรงนะครับ เดี๋ยวไส้เขาแตก ตอกย้ำความหวานนิดนึงนะครับ ด้วยการโรยไอซิ่งให้สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับขนมปังชีสเค้กส้มเมนูหวานๆง่ายๆที่พลนำมาฝากนะครับ